สวัสดีค่ะ พบกันตอนที่ 6 นะคะ ของเรื่องเอกนามพหุนาม ซึ่งตอนนี้เป็นเรื่องของการคูณพหุนามตอนที่ 1 ว่าด้วยการคูณเอกนามกับพหุนาม เราเรียนทั้งเรื่องเอกนามและพหุนามแล้วใช่ไหมคะ คลิปนี้เป็นอธิบายการคูณพหุนามนะคะ ซึ่งเป็นการคูณเอกนามด้วยพหุนามก่อนค่ะ สมบัติที่เราใช้มีสมบัติเรื่องเลขยกกำลัง สมบัติการสลับที่ สมบัติการเปลี่ยนกลุ่มนะคะ บางคนยังนึกสมบัติเหล่านี้ไม่ออก เดี๋ยวมันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการกันค่ะ ข้อ 1 2x คูณด้วย x บวก 1 นะคะ ครูเริ่มเลยจ้า เขียนอีกอย่างหนึ่งก็คือ 2x ในวงเล็บ x บวก 1 ถ้าเขียนอย่างนี้แปลว่าคูณนะคะ ก็คือ 2x คูณทั้งวงเล็บ x บวก 1 นั่นเองนะคะ แล้วทีนี้เวลาคูณนะคะ เราก็ใช้นะการคูณแบบคูณเข้าไปทีละตัวแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ว่ามันคือ 2x คูณ x ได้ 2x กำลัง 2 2x คูณบวก 1 ได้ 2x ก็ตอบแบบนี้ค่ะ นี่ง่ายๆนะคะ บางคนบอกโอ้ยครูครับ ไปเร็วจังไม่ทันเลย ไม่ทันครูทดให้ค่ะ ทดให้นะคะ ก็จะเป็น 2x คูณ x บวกด้วย 2x คูณ 1เขียนแบบนี้ พอจะดูออกไหม เนี่ย ถ้าเขียนแยกมาแบบนี้อีกทีนึงก็เป็น 2x กำลัง 2 ใช่ไหมคะ x กำลัง 1 คูณ x กำลัง 1 ได้ x กำลัง 2 อันนี้คือสมบัติเลขยกกำลังนะแล้วก็ 2x คูณ 1 ได้ 2x เห็นไหมคะ ตอบเหมือนกันเลยเนี่ยค่ะ วิธีการ ถ้าใช้วิธีการโยงแบบนี้เหมือนครูเขียนนะคะ มันจะทำให้ง่ายขึ้น เรามาดูข้อ 2 กันค่ะ ข้อ 2 ข้อ 2 นะคะ ก็จะเป็น 3 คูณ x เขียนอย่างนี้เลย 3 คูณลบ 1 บวกด้วย 3 คูณลบ 1หรือจะเขียนอีกอย่างหนึ่งว่า 3 คูณ x แล้วก็เครื่องหมายนะคะ ลบ 3 คูณ 1 แบบนี้ก็ได้ อันนี้คือเขียนได้2แบบ เขียนแบบไหนก็ได้นะคะ เพราะคำตอบมันจะหน้าตาออกมาเหมือนกัน มันคือ 3x ลบ 3 นั่นเองนะ ถ้าเราลองโยงดูนะคะ นี่ไงคะ 3 คูณ x ได้ 3x นะ แล้วก็ 3 คูณลบ 1 ได้ลบ 3 เห็นไหมคะ มันก็ตอบอันเดียวกัน นี่จ้ะ โอเค ต่อไปค่ะ ง่ายๆนะคะ ถ้าเราเขียนซับซ้อนเดี๋ยวเด็กๆจะยิ่งงงเข้าไปใหญ่ เท่ากับ ครูทำเหมือนเดิมค่ะครูโยงนะคะโยง เหมือนเดิมครูได้ x กำลัง2คูณ x นะคะ แล้วครูก็เอาเครื่องหมายเนี่ยเครื่องหมายบวกเนี่ยมาไว้ระหว่างกลางเนาะ มันก็จะออกเป็น2พจน์ไงคำตอบ x กำลัง2คูณ3มันก็จะเท่ากับ x กำลัง2คูณกับ x กำลัง1เอาเลขยกกำลังไปบวกกันค่ะก็ได้เป็น x กำลัง2บวก1เขียนละเอียดละเอียดแบบนี้ ก็จะเป็น 3x กำลัง2นะคะเดี๋ยวครูเขียนใหม่ทีดี ก็จะได้เป็นบวก 3x กำลัง2เราเอาสัมประสิทธิ์ไปข้างหน้าจ้ะ แล้วก็ได้ x กำลัง3บวก 3x กำลัง2โอเค จบแล้วค่ะข้อนี้ง่ายไหมเอ่ย เด็กๆนะคะลองฝึกทำดูนะคะต่อไปข้อ4ครูพาทำไปเรื่อยๆค่ะคลิปนี้นะคะ มันยังง่ายอยู่คลิปนี้ เอาอีกนะคะก็จะเป็น3คูณ2ลบด้วยเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายส่วนกลางนะคะตรงกลางของมัน3คูณ 4a นะคะ ก็จะเท่ากับ3คูณ2เป็น6ลบ3 4 12 12a ค่ะ ตอบแล้วนะคะ ข้อต่อไป 2a คูณ a กำลัง2ลบ3เราก็จะได้ 2a คูณ a กำลัง2ลบด้วย 2a คูณ3นั่นเองนะเหมือนเดิมนะคะถ้างงก็ลองโยงดูก่อน ต่อไปค่ะเป็น 2a กำลังอ้าวครูเขียน 2a กำลัง3ลบด้วย2คูณ3เป็น6ค่ะ 6a นะคะถ้าใครไม่ทันก็ ช้าๆค่ะดูซ้ำอีกที สำคัญเลยอย่าลืมนะคะเขียนค่ะ ฝึกเขียนบางคนบอกดูอย่างเดียวจะเก่งไหมครับครูไม่มีทางคณิตศาสตร์คือการฝึกเขียนแล้วลองสังเกตแล้วก็ลองหัดทำเองนะคะ ต่อไปค่ะข้อ6นะคะข้อ6อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะเพียงแต่เรามองกลับหลังไงเมื่อกี้เรามองจากข้างหน้านะคะคูณไปข้างหลังอันนี้ข้างหลังคูณไปข้างหน้านะคะเนี่ย ครูก็จะแยกออกเป็น 9x คูณ 2x บวกด้วยเครื่องหมายบวกเป็นเครื่องหมายตรงกลางระหว่างพจน์นะคะก็จะเป็น3คูณ 2x นะเห็นไหม คำตอบที่ครูได้คือ9คูณ2เป็นนี่เห็นไหมคะเอา9คูณ2แล้วก็เอา x คูณ x นะ9 2 18 x คูณ x ได้ x กำลัง2บวกด้วย3 2เป็น6 6x นะคะ ต่อไป ข้อ7นะข้อ7คราวนี้พจน์เยอะแยะเลยครูก็จะโยงเข้าไปให้ดูทีละอัน แต่ทีนี้เอ้าเครื่องหมายระหว่างทำไงดีครู เครื่องหมายระหว่างก็คือนี่นะคะ เอาตรงนี้มาใส่ ลบ ตรงนี้มาใส่ลบ เอาตรงนี้มาใส่ บวกนะคะ ส่วนตัวเนี้ย คือตัวไหน ตัวเนี้ยคือตัวนี้ เอาไปทั้งชุดนะคะ ซึ่งมันจะออกมาเป็นดังนี้ ลบ x คูณ 3x กำลัง 3 แบบนี้ ลบด้วย ลบ x กำลัง2ลบ x กำลัง2กูลืม คูณ 2x กำลัง2แล้วก็คูณด้วยลบ x กำลัง2คูณด้วย x เดียวนะคะ แล้วก็ลบ x กำลัง2คูณด้วย 1 อย่างนี้โอเคไหมคะ ดูออกไหมดูออกไหม เครื่องหมายที่เป็นเครื่องหมายระหว่างพจน์นั้นครูดึงมาไว้แล้วนะคะ นี่ดึงมาไว้แล้ว ส่วนไอตัวลบ x กำลัง2เนี่ย เราต้องเอาไปทั้งชุดเข้าไปคูณนั่นเองนะ เราได้อะไรเอ่ย เราได้ ลบที่อยู่ข้างหน้าคือลบ1นะ ลบ1กับ3เป็นลบ3 x กำลัง2คูณ x กำลัง3ได้ x กำลัง5เอากำลังไปบวกกันเนาะ แล้วก็ ครูเว้นเครื่องหมายก็ตึ๊ด ตึ๊ดบวกเดี๋ยวจะได้มองแยกกันออกลบ1คูณลบ2ได้ลบ2 x กำลัง2คูณ x กำลัง2ได้ x กำลัง4นะคะ ต่อไปเป็น ลบ1คือคูณ1ได้ลบ1 x กำลัง2คูณ x กำลัง1ได้ x กำลัง3แน่ ต่อไป ลบ1คูณ1ได้ลบ1ได้ตัวเดิมน่ะคิดง่ายๆนะคะ อ่ะคราวนี้เราถอดวงเล็บออกให้หมดเลยนะเรากำลังจะตอบก็จะเป็นลบ 3x กำลัง5เครื่องหมายตัวนี้ค่ะลบชนลบได้บวกนะคะแบบนี้ก็จะเป็นบวก 2x กำลัง4แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันชนกันได้บวกก็จะเป็น บวก x กำลัง3ต่อไปค่ะ ชนกันไหมไม่ชนไม่ถ้ามันชนกันหน้าตานี้นะคะ บวกกับลบชนกันได้ลบอ่ะมันคือมันการคูณกันนะคะมันก็จะเป็นลบ x กำลัง2ตอบแล้วค่ะแบบนี้ ทันไหมเอ่ยลองฝึกทำเองอีกทีนึงนะคะ ลองย้อนกลับไปแล้วก็ย้อนคลิปกลับไปแล้วลองทำเอง ต่อไปข้อ8ค่ะข้อ8อันนี้ก็ครูก็ใส่ไปทีละอันเหมือนเดิมนะคะจับคู่โยงไปทีละอันเหมือนเดิม ทีนี้เครื่องหมายนะคะเครื่องหมายระหว่างของเขาเนี่ย ระหว่างพจน์เนี่ยก็คือตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหมมันคือ3พจน์ นะมันก็จะเป็น a คูณ ลบ b ลบ b อยู่ข้างในอีกทีหนึ่งนะคะ บวกด้วย a คูณ c ก็คือ ac แล้วก็ลบด้วยเครื่องหมายระหว่างก็คือ a คูณ d ก็คือ ad เนี่ยค่ะ แต่ข้างหน้าเนี่ยพอคูณกันเสร็จมาได้ลบ ab นะคะ บวก ac ดึงลงมา ลบ ad เขียนให้สวยงาม เขียนให้สวยงามไหมไม่เขียนหรอกเนาะเอาแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ตอบแล้วหรือไม่อยากให้มันแบบติดลบข้างหน้ามันไม่สวยก็เป็น ac นะคะลบ ab ลบ ad อย่างนี้นะคะ ปกติเขาไม่ค่อยนิยมเขียนพจน์หน้าให้มันติดลบอะค่ะเวลาเราเรียงใหม่มันก็จะสวยงามแบบนี้ ต่อไปข้อที่9ค่ะ ไปไวจังครูบางคนบอกไปไวจังครูไม่ไวนะคะครูก็นะใจร้อน <laughs> เหรอ เท่ากับค่ะ100คูณ2ส่วน4 x กำลัง2เพื่อความไม่งงนะคะครูใส่วงเล็บสี่เหลี่ยมใหญ่เลย เครื่องหมายระหว่างเหมือนเดิมค่ะคือเครื่องหมายลบนะคะเนี่ยอันนี้ครูเอามาใส่นี่นะคะ แล้วก็เป็น100คูณ x ส่วน4แบบนี้ได้2พจน์นะเอา100คูณไปได้2พจน์ ตัดทอนค่ะตัดทอน4 1เป็น4 4 2สิ2 1เป็น2ก่อน2 2เป็น4เหลือ2แล้วเอา2ไปตัดทอน5 100นะคะเหลือ50พอดี ข้างหน้าก็จะเหลือ50 x กำลัง2เครื่องหมายลบกูถอดมาคงอยู่เพื่อเด็กไม่งง ต่อไปตัดทอนอีกค่ะตัดทอนอีก4 1เป็น4 4 25นะคะ ก็คือ100แบ่งเป็น4ส่วนได้ส่วนละ25คิดในใจนะคะก็เป็น 25x ตอบแล้วค่ะ เหมือนจะยากเนาะแต่ข้อนี้ง่าย มันเป็นเศษส่วนนะคะข้อต่อไปค่ะข้อ10นะคะข้อ10เหมือนเดิมค่ะ ครูใส่วงเล็บใหญ่เข้าไปก่อน x y คูณ2เศษ1ส่วน2เครื่องหมายระหว่างคือลบนะเครื่องหมายระหว่างพจน์คือลบแล้วก็ x y คูณ x ส่วน3เหมือนจะยากนะคะเนี่ยไม่ยากค่ะ อันนี้ก็คือตัวสัมประสิทธิ์คูณกับสัมประสิทธิ์นะคะคูณเข้าไปใช่ไหมเราสลับตำแหน่งมัน สลับตำแหน่งก็ได้2เศษ1ส่วน2เขียนง่ายๆก็คือทำเป็นเศษเกินค่ะ2คูณ2 2 2เป็น4เป็น5ส่วน2 x y เครื่องหมายระหว่างครูยังเก็บเข้ามานะคะ แล้วก็ คูณเข้าไปข้างบนค่ะ x อันนี้คูณเข้าข้างบนนะคะ x คูณ x ได้ x กำลัง2เนาะ มันก็จะเป็น x กำลัง2 y ส่วน3ตอบแล้วจ้ะ เขียนแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อ11พาทำรัวๆเลยข้อ11ข้อ11ก็เหมือนเดิมค่ะ ต่อพจน์เข้าไปเป็นลบ 5x คูณ xy แล้วก็เครื่องหมายระหว่างพจน์คือลบ 5x อ้าวกูเติมลบ5คูณ z นะคะโอเค ลบคูณเข้าไปก็เป็นลบนะลบ5คูณลบ1ได้ลบ 5x กำลัง 2y เครื่องหมายระหว่างพจน์คือลบเหมือนเดิม ก็เป็นลบ 5xz ต่อไปถอดวงเล็บออกให้หมด 5x กำลัง 2y ลบกับลบชนกันจะได้บวกเนาะแบบนี้นะก็จะเป็นบวก 5xz จ้ะตอบแล้ว ต่อไปค่ะข้อ12นะครูไปไวจริงๆครูชอบนะคะรวดเร็วว่องไว เท่ากับลบ a ส่วน4คูณแหม a คูณเขาชวนเข้าใจผิดไหม a เดี๋ยวลบไหม a ส่วน4ลบนะคะติดลบด้วย คูณ 8ab เครื่องหมายระหว่างพจน์คือลบค่ะลบ a ส่วน4คูณ bc ตัดทอนจากตัดทอน4 1เป็น4 4 2เป็น8นะคะก็จะเหลือลบ a กำลัง 2b ถ้ามันเราเห็นละ3ตัวนี้เนี่ย2ตัวนี้คูณกันอยู่เนี่ยมีลบตัวหนึ่งแล้วเครื่องหมายลบชนกันข้างหน้านะเครื่องหมายระหว่างพจน์ก็จะกลายเป็นบวก แล้วก็ a b c ตัดอะไรไม่ได้เลยส่วน4นะคะจบแบบนี้เลย ตัดทอนไม่ได้ ต่อไปข้อ13ค่ะข้อ13ข้อ13เหมือนเดิมนะคะนี่โยงมี2พจน์ แล้วก็เครื่องหมายระหว่างพจน์คือเท่ากับเนาะ 0.2p คูณกับ 6.3p กำลัง2ลบด้วย 0.2p คูณด้วย 0.1 ใช้ความรู้ทศนิยมค่ะ ทศนิยมนะคะ0 ทศนิยมที่มี1หลักกับ1หลักคูณกันใช่ไหมมันก็จะกลายเป็น2หลัก 0.2 คือ 02 ของเรานี่แหละคูณ 63 เลย 2 3 เป็น 6 2 3 เป็น 6 6 2 12 ได้ 1 2 6 ทศนิยมมีทั้งหมด2หลักก็เป็น 1.26 โอเค ได้ 1.26 p กำลัง 1 กับ p กำลัง 2 รวมเป็น p กำลัง 3 ลบ 2ทดอีกเหมือนเดิม 02 คูณ 01 อ่ะ 02 คูณ 01 ก็คือ2 คูณ 1 ได้ 2ทศนิยมมี2หลัก 0.0 ได้เท่ากับ 0.02 p กำลัง อ๋อ p ไม่มีค่ะไม่มีตัวคูณได้แค่นี้นะคะเราทดเรียบร้อยอ่ะคุณลบทิ้งก่อน ตอบแล้ว 1.26p กำลัง3ลบ 0.02p นะคะ ใช้หลักการ คูณ ทศนิยมมาช่วยนะคะ เพราะนั้นเราต้องแม่นมาตั้งแต่ คูณทศนิยมเนาะ ตอนต่อไปจะเป็นการคูณพหุนามด้วยพหุนาม ซึ่งมันจะเริ่มยากแล้วเดี๋ยวมันจะมี สูตรนะคะที่คนเรียนพหุนามจะต้องรู้สูตรกำลังสองสูตรกำลังสามนะคะในตอนต่อๆไปค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วดูคลิปต่อไปได้ทางช anel นี้ค่ะ